สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเองปอนนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการสอนเปลี่ยนหน้าจอมือถือแบบธรรมดาธรรมดาแบบนี้นะครับ เป็นหน้าจอแบบน้องลูมี่ น้องลูมี่เป็นแบบประมาณนี้ครับ อ่า ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมจะมาสอนเปลี่ยนนะครับ วิธีแรกเราไปที่ Play Store กันเลย เข้ามา Play Store แล้วไปหน้าที่ค้นหานะครับ แล้วเขียนไปว่า no ว่า แล้วก็เลือกอันแรกสุดเลยนะครับ อ่าเนี่ย นี่คือน้องโนวานะครับ ที่ผมเอ่ยไปตอนต้นคลิปนะครับ เราจะเอาแบบเป็น สามดี เราก็กดดาวน์โหลดไปเลย แล้วก็รอเวลาดาวน์โหลดสักครู่นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จมันก็ติดตั้งลงเครื่องเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปเปิดใช้งานกันเลย นี่มันจะขึ้นมาให้ มันจะขึ้นนโยบายของมันมาแล้วก็กดยอมรับไปเลย นี่ครับ มันจะเขียนว่าปลุกน้องลูมี่ กดปลุกไป แจ้งเตือนการใช้สิทธิ์ นี่ กดไปต่อไปครับ อนุมัติครับ นี่ครับ อืม ดูตัวกดดูตัวอย่างได้ เฮ้ย มีเสียงหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับ ก็ประมาณนี้แหละของน้องนูบี้นะ แล้วก็กดตั้งค่าไป นี่มันจะมีให้ตั้งค่าเลือกตั้งค่าหน้าจอหลัก ถ้าจอหลักและหน้าจอล็อกอิน นี่เราเลือกไปอันที่สองนะ เท่านี้เลยครับ เราก็ได้หน้าจอแบบน้องรูบี้มานั่งแบบนั่งคอยเราแล้ว นี่เดี๋ยวผมจะปัดออกให้ดูนะ นี่ครับ นี่ดู นี่เป็นไง น้องรูมี่ น่ารักมาก นี่ครับ โอ้สองตา โอ้วาร์ปกลับไป วาร์ปกลับไปนั่งที่เดิมนี่ครับ โอเคครับ เราจะมาสอนเปลี่ยนพื้นหลังของน้องนูบี้นะครับ เปิดมาที่เลือดเดสก์ท็อปนี่ นี่มันจะมีให้เราโหลดมากมายเลย นี่ครับ ผมขอเลือกแบบเป็นธีมแบบสีดำอ่ะ สีดำแบบชุด อ๋อ นี่ไงมันมีสองชุดนะ ผมขอเลือกชุดนี้แล้วกัน รอมันโหลดก่อน หลังจากหลังจากการที่เราโหลดเสร็จแล้วมันก็จะมีให้เลือกนี่ เราก็กดเลือกไปเลย ไม่ได้เขียนว่าเลือกเดสก์ท็อปสำเร็จนี่แปลว่าเราได้แล้วนะ นี่เราพับออกไปเลย นี่ อ่ะ ดู โอ้โห เนี่ย ว้าวกลับไปนั่งที่เดิม อืม โห แบบ smooth มากเลยนะครับ มือถือที่ผมใช้นี่ก็เป็น Mi สิบ T Pro นะครับ ผมไม่รู้ว่าของเครื่องอื่นมันจะลื่นแบบนี้ไหม แต่ผมว่าน่าจะลื่นกันหมดแหละ เนี่ย เดี๋ยวผมขอปิดหน้าจอล็อกอินให้ดู ปุ๊บ